สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีสมาธิจิตที่ตั้งมั่นจากการสั่งสมการปฏิบัติ สมาธิภาวนามาหลายภพหลายชาติ ในชาติภพปัจจุบัน หากมีการประพฤติดีประพฤติชอบดำรงอยู่ในทานศีลภาวนาอย่างสม่ำเสมอ สภาวะจิตจะเป็นจิตที่มีกำลังมากครับ อีกทั้งจิตของท่านนั้นยังมีความเมตตากรุณา มีความเพียรพยายาม สนใจใคร่รู้ในศาสตร์สาขาแขนงต่างๆ หากพัฒนาไปในทางใดจะมีความเข้าใจในแก่นแท้ของวิชานั้นอย่างลึกซึ้งครับ ในเรื่องของงานนั้น เขามักจะเป็นผู้ที่เลือกงานที่เขามีใจรัก เพราะเขารู้สึกว่ามีความคิดสร้างสรรค์และมีอิสระ แต่หากมีความจำเป็นด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องทำงานที่ตนเองไม่ถนัด เขาก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาเนื้องานนั้น ที่ไม่ซ้ำซากจำเจเหมือนกับคนทั่วไปครับ ในวันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานอาชีพของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และกรรมที่ส่งผลให้กับความเจริญในอาชีพของเขานะครับ อาชีพที่คุณเลือกแล้วรู้สึกว่าเข้ากับตัวตนของคุณได้นั้น จะสะท้อนความเป็นคุณได้มากทีเดียวนะครับ แต่ละสาขาอาชีพต้องการความสามารถต่างกัน บางอาชีพต้องการความคิดที่มาก บางอาชีพต้องการการพูด บางอาชีพต้องการให้คุณออกแรง คุณเลือกอาชีพแบบใด ก็ต้องเน้นทำกรรมแบบหนึ่งๆมากเป็นพิเศษครับ และคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักตนเองผ่านอาชีพที่ยึดไว้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่เองครับ เหตุผลของการเลือกอาชีพ อาจเป็นตัววัดความตั้งใจของท่านได้อย่างหนึ่ง ถ้าเงินมาก่อนท่านอาจจะเสียความเป็นตัวของตัวเองให้แก่ความโลภ แต่ถ้าเนื้อหาของงานมาก่อนเงิน ความชอบมาก่อนเงิน ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั้น กรรมที่ทำให้เป็นใหญ่ในอาชีพ คือการเคยช่วยเหลือผู้คนให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือมีส่วนผลักดันให้สาขาอาชีพที่เคยทำอยู่เจริญรุ่งเรืองครับ กรรมที่ทำให้ประสบความสำเร็จ มั่งมีและเป็นที่รู้จัก นับหน้าถือตาเป็นพิเศษ ในธุรกิจแบบใดแบบหนึ่ง เป็นไปได้ว่าเพราะเคยทำบุญด้านนั้นๆมาครับ เช่น ถ้าเคยทำขนมถวายพระเป็นประจำ มีการบรรจงฝีมืออย่างประณีต มีความฉลาดในการแต่งรสให้อร่อย ขณะถวายมีความอิ่มใจ มีความรื่นเริงในบุญ มีความเอื้อเฟื้อแจกจ่ายกับคนที่มาในงานบุญนั้น อย่างนี้หากเกิดใหม่จะเป็นคนที่มีหัวในเรื่องของการทำขนม แม้ไม่ได้ร่ำเรียนมามาก ก็ทำได้อร่อยกว่าคนอื่นครับ คิดสูตรได้เอง กับทั้งเมื่อเปิดร้านทำขนม เงินทองก็จะไหลมาเทมา เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางครับ เปิดสาขาได้ทั่ว หรือจะเขียนตำราทำขนม หรือทำอาหารก็ขายดิบขายดีเป็นที่นิยม การเป็นผู้ค้าขายได้กำไรนั้น เป็นไปตามเหตุปัจจัยหลายประการ เช่น ความตาแหลม รู้จักจัดหาสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการ ฉลาดตั้งราคาให้ได้กำไรคุ้มทุน โดยที่ลูกค้าก็ไม่ได้นึกเกี่ยงงอน นอกจากนั้นยังสร้างความน่าเชื่อถือ เช่น จ่ายหนี้ตามนัด ตลอดจนเลี้ยงครอบครัวและบริวารให้อยู่เป็นสุข ไม่มีปัญหาขัดแย้งหรือละสัมละสายภายในกิจการ อย่างไรก็ตาม ยังมีกรรมเก่าเป็นตัวช่วยพิเศษที่ประกันความมีลาภในการค้าขาย นั่นก็คือการเคยอาสากับสมณะว่าถ้าต้องการสิ่งใดขอให้บอก เมื่อสมณะบอกขอแล้วก็จัดให้ตามประสงค์ เช่นนี้ถ้าเลือกเป็นพ่อค้าจะขายได้กำไรเสมอครับ แต่ถ้าถวายเกินกว่าที่ท่านประสงค์ ก็จะได้กำไรสูงเหนือความคาดหมาย ในทางตรงข้ามหากสมณะบอกขอแล้วไม่ให้ครบตามคำขอ ก็จะค้าขายไม่ได้กำไรดังใจหวัง ยิ่งหากแกล้งทำเป็นลืม ไม่ให้ตามที่ท่านขอเลย อย่างนี้มีแต่ค้าขายขาดทุนท่าเดียว ในการทำงานนั้น ท่านต้องหมั่นวิเคราะห์วิจารณ์ พัฒนาทักษะ พัฒนางานในอาชีพของท่านนั้น ให้มีความเจริญอยู่เสมอ นอกจากนั้นท่านควรที่จะปฏิบัติธรรม ปฏิบัติทานศีล ภาวนา อย่างสม่ำเสมอ เพราะสิ่งนี้จะเป็นกำลังที่สำคัญที่จะส่งเสริมให้กิจการงานของท่านนั้นมีความมั่นคง และเจริญรุ่งเรืองอย่างที่สุดครับ สวัสดีครับ